โอ้โหนะเสร็จแล้ว <laughs> ทำมา3วัน อันนี้มีอยู่3ทรงนะครับ3ทรงนะครับ มีทรงใหม่อยู่2ทรงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ทรงนี้ นะครับ สังเกตที่ท้องนะครับ เห็นไหม ท้องมันจะเป็นจั่วอย่างนี้นะครับ ทรงนี้ อีกทรงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงเก่าที่ผมทำไปลองบ่อยนะครับ ชอบทรงนี้นะ action ดีนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ อยู่ประมาณ3กรัมนะครับ น้ำหนักตอนนี้ยังไม่ใส่ตัวเบ็ดนะ ยังไม่ใส่ลิ้นนะ น้ำหนักแบบนี้3กรัมครึ่ง 3กรัม5นะครับ นี่ วอบแวบวอบแวบเงาเงาเลยนะครับ ลงน้ำเวลาทำงานเนี่ย สะท้อนแสงพระอาทิตย์เนี่ย กระสูบเห็นเนี่ย มันวิ่งเข้าใส่แน่นอน <laughs> เงาขนาดนี้นะครับ ที่ผมไม่ทำลายก็เพื่อจะให้ พวกฟอยล์ที่ตรงเนี้ยมันสะท้อนกับอาทิตย์แสงอาทิตย์นะครับ มันจะ กระสูบมันได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะแวบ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 เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะเวลามันสะบัดในน้ำนะก็เลยไม่ได้ใส่ลายอะไรนะครับ นี่ น้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่3กรัม5นะครับ3กรัม5ทุกทรงเลยนะ ผมทำไว้ นี่นะครับ3กรัม4นะครับ เดี๋ยวใส่ลิ้นใส่เบ็ดก็อยู่ประมาณ5กรัมพอดีนะครับ ใส่ลิ้นใส่เบ็ด 3.5 กรัมนะครับ เนี่ยตัวเบ็ดก็ ลองชั่งให้ดู เนี่ยแค่ 0.3 0.3 เองนะครับ รวมลิ้นด้วยก็ประมาณไม่ถึงกรัมนะครับ ขึ้นมาอีกไม่ถึงกรัมหรอกนะครับ ใส่ทุกอย่างนะครับ ก็อยู่ประมาณ3กรัม5นะครับ ดูทรงนี้3กรัม4นะครับ3กรัม4เป็นไง ตีออกไหม3กรัมครึ่ง เฉลี่ยประมาณ3กรัมครึ่ง3กรัม6เท่านั้นนะครับ เหยื่อผมจมนะครับ3กรัมครึ่งเนี่ยจมนะ5เซนด้วยนะครับ ผมทำเหยื่อ5เซน6เซนใหญ่ๆไว้เวลา มันลงน้ำเนี่ยมันจะเป็นเป้าใหญ่นะครับปลาพวก มันจะเห็นง่ายนะมันจะเป็นเป้าใหญ่นะครับนี่แล้วก็เหลี่ยมด้วยนะครับ แสง เห็นไหม นี่ มันจะได้เห็นเหยื่อเราง่ายๆนะครับ มันจะวับแวบวับแวบเลยนะครับ ลงน้ำไปนะครับ ที่ไม่ทำลายทำอะไรให้มันทึบๆนะครับ ปลากระสูบมันเห็นมันชอบแสงวับแวบวับแวบมันชอบเข้าหานะครับ วิ่งชาร์จเลยนะครับ นี่3กรัมครึ่งนะครับ จม นะครับ คันที่เหมาะก็ประมาณสักเวทสัก25 26 13ก็ไหวนะ13 13ก็ได้นะครับ แต่ก็คง ก็คงเสียวๆหน่อยอ่ะเหนื่อยๆเสียวๆหน่อยนะครับถ้า26 25 25เนี่ยผมว่า work เลยนะ ดีด กระจุยเลยนะครับดีดปิวเลยนะครับเนี่ยเหยื่อ3 กรัมครึ่งครับตีสนุก นะครับเล่นเหยื่อเบาไว้เล่นเหยื่อเบานี่จมนะครับ ก็ลิ้นก็เดี๋ยวเป็นใส่ลิ้นธรรมดาไม่ใช่ใส่ลิ้นยาวนะเป็นลิ้นสั้นๆนะครับ เป็นลิ้นสั้นแบบนี้ลิ้นนะครับก็ ประมาณนี้นะครับลิ้น อันนี้เป็นตัวเก่าแล้วตัวนี้หนัก4 กรัมนะครับหนักไปนะผมก็เลยทำชุดใหม่มาให้ลดขนาดลงไปเพราะว่า เหยื่อหนักเหยื่อใหญ่มันเหมือนแล้วเรามาเล่นคันอ่อนเหมือนคัน เหมือนมันโหดๆเกินไปนะครับก็เลยลองมาลดขนาดดูนะครับ นี่ เดี๋ยวล็อตหน้าจะทำลอยบ้างนะครับอันนี้ทำจมมาหลายชุดแล้วเดี๋ยวทำลอย เหยื่อลอยบ้างนะครับ เป็นไง ทำสีเดียวไปก่อนขี้เกียจทำหลายสีนะครับทำไปลอง action ก่อน ทำสีเดียวไปก่อนชมพูทองส้ม อ่ะทีเนี้ยแค่นี้ก็สุดแล้วเด็ดๆเลยกระสูบเห็นนี่มันวิ่งใส่เลย action โง่ๆมันก็วิ่งใส่นะครับสีสะท้อนแบบนี้นะ <laughs> ไม่ต้อง action เทพอะไร นะ action โง่ๆเห็นแสงแวบๆกระสูบมันก็เล่นเลยนะครับไม่ต้องห่วง มันแดกหมดนะครับ